เวลา สิบเอ็ดโมง กว่าๆวัน เอ่อ วันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ แม่ริน มาเดิน ออกกำลังกายในป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ นานแล้วที่ไม่ได้เข้ามาในนี้ <laughs> ป่าไม้ใบไม้มันสีเขียวเต็มไปหมดเลยทุกคน หญ้าอะไรก็ขึ้นเยอะแยะมากมายเลย มาเดินเล่นคนเดียวอยู่ ชิลๆนะคะบริเวณนี้ มีแต่ต้นสนนะคะ ให้ดูด้านหลังด้านหน้า หมดเลยนะ นี่ ต้นสนสูงๆทั้งนั้นเลยดู มาเดินแป๊บเดียวค่ะ มาประมาณ สักยี่สิบนาทีนะ ตอนนี้มันก็ถึงเวลา ทำกับข้าวแล้ว ไปทำกับกลับบ้านไปทำกับข้าวกินข้าวเที่ยงค่ะ ทิ้งไม้ เมื่อกี้ถือไม้ <laughs> ตอนนี้ นี่นะคะก็ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะ มันก็จะมี สัญลักษณ์เดินป่าอยู่ตามทางเรื่อยๆนะคะทุกคน โหมัน เข้ามาวันนี้มันแบบว่ามันแตกต่างมากเลยนะ ใบไม้เขียวไปหมดเลยดู ดวงอาทิตย์นะคะ วันนี้แดดออกอยู่นะ แต่ว่า แดดไม่แรงเท่าเมื่อวานค่ะ เมื่อวานนี้แดดร้อนมากเลย ร้อนอบอ้าวด้วย แต่วันนี้ก็ ยังเย็นสบายอยู่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ บ่ายๆก็ไม่แน่นะ อาจจะ ร้อน นี่นะคะด้านหลัง ไป อยู่คนเดียวในป่า เงียบสงบดีนะ แต่ว่าบางทีก็รู้สึก <laughs> เงาๆอยู่นะคะ ทางเดิน ของคนเขาที่เขาชอบเที่ยวป่ากันเนาะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีใครค่อยมาเดินเท่าไหร่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เหมือนกับคนไม่ค่อยเดินเลย อืม ไหนๆก็มาเดินแล้วก็ขออนุญาต ไม่ใช่ขออนุญาตหรอกขอถ่ายคลิปลง ในช่องซะหน่อยเพราะว่าไม่ ไม่ค่อยได้เดินป่าเลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพก็เลยไม่ค่อยได้เข้าป่านะคะเป็น หมอนกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็เป็น พังผืดเกาะกระดูก กลางหลัง ปวด ก็เลยไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ค่ะ เมื่อเช้าหมอโทรมานะว่า นัดวันไปเข้าอุโมงค์ <laughs> ต้องเข้าอุโมงค์ โอ้ มันเขียวมากเลยนะหญ้าดูสิทุกคน โอ้ เนาะ หญ้าเขียวเขียวต้นไม้ก็สูงสูงนะ ดูแต่ละต้น เรานี่แบบว่าตัวเล็กไปเลยนะเป็น เป็นมดอยู่ใน เป็นเพียงมดตัวเล็กๆอยู่ในป่า เดินมาเมื่อกี้นะคะ ข้างหน้าข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณว่า ทางเข้าไปในป่านะคะนี่นะ ประตู มันเหมือนกับเป็นประตูไปใน เมืองลับแลเลยเนาะ ต้นไม้สองต้นนี้สูงใหญ่มากเลยดู นี่ สูงใหญ่มาก โห เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่เนาะ บรรยากาศด้านล่างมันก็จะเป็นภูเขานะคะทุกคนเป็นเฮลเป็นอะไรนะนี่ดู มีก้อนหิน เยอะแยะมากมายเลยนะ ไป เราก็จะเดินต่อกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ เห็ดยังไม่เกิดเลยนะมาเลาะดูเห็ดด้วยแหละอุ้ยตกใจ เสียงอะไรบางทีนะเข้าป่านี้ก็ พวกสัตว์เลื้อยคลานนะ บางทีก็ทำให้เราตกใจกับเสียงใบไม้แห้งเนี่ย เวลาเขาก็ตกใจเราด้วยแหละนะเขาก็ หนี แล้วเราก็ตกใจเขาด้วย ตรงนี้ก็จะถึงทางออกแล้วค่ะ ทางออกนะแล้วก็ เดินไปอีกสัก สามนาทีก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะ นี่ทางออกอยู่ตรงนี้ค่ะ มาดูภูเขาฝั่งโน้นกันหน่อย เป็นอย่างไร นี่นะคะ ภูเขาฝั่งโน้นก็ เหมือนกับ อะไรล่ะ อากาศมัน วันนี้ไม่แดดเท่าไหร่นะคะ นี่ หญ้าก็ยังเยอะมากเลยวัวยัง ลานะคะที่นี่เขาจะเอาลามา มาปล่อยไว้นะตรงเนี้ย ตอนนี้ยังไม่ได้มาปล่อยเลยหญ้ามันก็เลยยังรกอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ดูสิต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลยทุกคนดู มันก็ไม่แพ้ป่าดงดิบประเทศไทยหรอกเนาะ คล้ายๆกันเลยนะ เพียงแต่ ป่าดงดิบประเทศไทยมันก็จะรกกว่านี้นิดนึงเพราะต้นไม้เล็กๆอะไรต่างๆมันจะเยอะมากหญ้ามันจะขึ้นมาเยอะ แต่ตรงนี้พอเดี๋ยวสักพักพอ อ่าหน้าหนาวนี่มาหิมะมันลง หญ้าพวกนี้มันก็ตายแล้วค่ะ แต่ต้นไม้ใหญ่มันก็ยังอยู่นะ ดูสูงใหญ่มากเลย นี่นะคะก็เป็นปากทางเข้า เข้าเดินป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ มันก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนเวลาบางทีเดินคนเดียวนะมันก็น่ากลัวอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเดินชิวๆได้สบายนะ ก็ระวัง <laughs> แต่ว่าไม่มีใครมาหรอกค่ะ มีแต่พวกเราแล้วก็ คนที่เขาเดินป่า ผ่านมา บรรยากาศระหว่างทางเดินนะคะตรงนี้สวยงาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมารินนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ